สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์อีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมีอะไรมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ไฮโวลต์นะครับ เป็นไฮโวลต์ที่ ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ วันนี้เป็นงานทดสอบนะครับ เป็นการทดสอบ เป็นรุ่น 4,000 วัตต์ โวลต์ input นะครับ ที่รองรับนะครับ ก็คือ 320 โวลต์จนถึง 420 โวลต์นะครับ จะมีให้ดู 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นที่รองรับ 320 กับรุ่นที่รองรับ 500 โวลต์นะครับ 320 ถึง 420 ถึงแล้วก็ 320 ถึง 500 โวลต์นะครับ มีอยู่ 2 รุ่นสำหรับใครที่ใช้แผงเยอะก็ต้องใช้เป็นรุ่น 500 นะครับ ก็วันนี้ก็จะมีมาทดสอบนะครับ ก็จะเป็นทดสอบกับแผงอมอฟัสนะครับ 4 แผงนะครับ อมอฟัส 4 แผง อมอฟัส 4 แผงอมอฟัส 145 วัตต์นะครับ ที่ฮิตกันนะครับ ที่เขากำลังฮิตกันอยู่บุรีรัมย์ที่เขาเอามาขายเมื่อกี้นะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่า เห็นมีคนฮิตกันมากเลยนะครับ ผมก็มีเยอะอยู่ครับ มี 10 มี 20เหลือประมาณ 20 แผ่นนะครับ ก็ทดสอบกับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเชื่อมได้ไฟเบอร์ได้ผมถึงว่าผ่านนะครับ ถ้าเชื่อมได้ไฟเบอร์ไม่ได้ผมก็ ถ้าสองอย่างนี้ไม่ได้ผมก็ไม่กล้ามาขายนะครับ ก็ ถ้าเราเอาไปใช้แล้วใช้กับพวกไฟเบอร์ ใช้กับพวกหินเจียไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ จบนะครับ ใช้อินเวอร์เตอร์หม้อแปลงดีกว่านะครับ ทดสอบหลายอย่างนะครับ ทั้งชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ของรถไฟฟ้าแล้วก็ กาต้มน้ำนะครับ หลอดไฟตู้เชื่อมไฟเบอร์ ทดสอบให้ดู จะ เดี๋ยวหลายคนจะดราม่านะครับ ก็คือแผง4แผงนะครับ ถ้าใช้จริงไม่พอนะครับ ถ้าเป็นอมอฟัสอย่างต่ำต้อง 16 ถึง 20 แผ่นนะครับ ก็คือ 5 string ถึง 3 4 5 string ขึ้นไปนะครับ ถึงจะพอใช้ แต่ถ้าเป็นแผงพวกทั่วไปนะครับ แผง 300 กว่าวัตต์ก็ประมาณ 9 แผ่น 10 แผ่นนะครับ ถึงจะพอใช้ จริงๆนะครับ ไม่งั้นมันก็ดึงไฟบ้านอยู่ดีนะครับ ถ้าเราใช้แผงน้อยมันก็ดึงไฟบ้านนะครับ ก็จะกลับกล้องให้ดูนะครับ ก็มาดูหน้าตานะครับ ของเจ้าอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ ด้านหลังก็จะเป็น IGBT นะครับ 8 ตัวนะครับ เป็น 6 เป็น 80 นะครับ N50 นะครับ 80 N50 จุดนี้ก็จะเป็นวงจรผสมไฟนะครับ หรือเรียกง่ายๆก็คือกิจกูนะครับ วงจรกิจกู สำหรับผสมไฟแผง กับไฟบ้านนะครับ ผสมกันนะครับ ตัวนี้ก็ ชุดหน้าไม่ได้ใช้นะครับก็ใช้แค่ capacitor นะครับ แล้วก็เอาไปเข้า DC ของเขาเลยนะครับ มาดูการต่อ grid glue นะครับก็คือ จะเป็นไดโอด3เฟสนะครับไดโอด3เฟสจะมี5ขานะครับ5จุด 5จุดก็คือจุดนี้เป็น AC นะครับผมต่อ AC ก็คือไม่มีขั้วนะครับ จุดนี้นะครับเป็นบวกนะครับผมต่อเป็นบวกนะครับ จุดนี้ลบนะครับก็คือลบกับลบไอ้นี่เอาไปรวมกันเลยนะครับ มาดูฝั่งขาออกนะครับขาออกผมก็ต่อเป็นฝั่งนี้เป็นบวกนะครับฝั่งนี้เป็นลบ ผมใช้สายสีเดียวกันนะครับคนอื่นดูอาจจะงงนะครับแต่สำหรับผมเองไม่งงนะครับก็คือบวกลบนะครับ แล้วเข้า capacitor นะครับแล้วก็เอาไปเข้าวงจรเลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับตอนนี้แดดพอจะลองแดดหายเลย ตอนนี้นะครับก็คือโวลต์ โดยรวมนะครับทั้งแผงทั้งไฟบ้านนะครับอยู่ประมาณ321 วัตต์เอ้ย321โวลต์นะครับอยู่ประมาณ321โวลต์ ไฟบ้านเราก็อยู่ประมาณ เท่าที่วัดเมื่อกี้นะครับอยู่ประมาณ300ไม่ถึง10โวลต์ดีด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไฟบ้านก็ไม่ได้เอามาจากไฟบ้านนะครับเอามาจาก off grid ในห้องนะครับ เอามาทดสอบถ้าเกิดมีปัญหาก็ให้ off grid มาตัดนะครับสะดวกดี ก็ จะมาทดสอบนะครับแต่รอแดดแป๊บนึงนะครับ ก็จะมาทดสอบอะไรก่อนนะครับก็คือกาต้มน้ำนะครับ กับไอ้นี่นะครับ แล้วก็หลอดไฟนะครับ จะทดสอบให้ดูเป็นอย่างๆไปนะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ให้ดูว่าแต่ละอย่างมันทำงานยังไงนะครับมันกินไฟยังไงนะครับ ครับหลังจากที่รอแดดมาสักพัก <laughs> ก็จะลองกับหลอดไฟนะครับ100 วัตต์นะครับหลอด บ้านผมเอิ้นหลอดตูมกานะครับหลอดกลมนะครับ100 วัตต์ มาดูพลังงานนะครับว่าเขาจะดึงจากแผงหรือจะดึงจากไฟบ้านนะครับ ตอนนี้เรา ใช้370 โวลต์นะครับ กระแสผมวัดจากไฟบ้านนะครับก็คือ AC นะครับวัดเป็น AC อันนี้วัดจากไฟบ้านก็คือไม่ดึงไฟบ้านนะครับ ดึงจากแผงล้วนๆนะครับ100 วัตต์ก็แสดงว่า4แผ่น100 วัตต์จะได้สบายนะครับ มาดู กาต้มน้ำ600 วัตต์นะครับ600 วัตต์ ติดแล้วนะครับ ก็คือ ตอนนี้โวลต์ตกเหลือ300ถ้วนนะครับ ดึงไฟบ้านนะครับ 1.4 แอมป์นะครับ1ดึงไฟบ้าน 1.3 1.4 แอมป์นะครับโวลต์ตกเหลือ300ทีนี้ผมจะลองถอดแผงนะครับว่าเขาจะดึงไฟบ้านกี่แอมป์นะครับ ถอดแผงนะครับโวลต์ตกเหลือ229โวลต์นะครับ ดึงไฟบ้าน 3.4 แอมป์นะครับก็คือแผงสามารถจ่ายช่วยได้นะครับ ไม่ช่วยนะครับแผงเป็นคนจ่ายก่อนนะครับเขาพูดผิดนะครับแผงเป็นตัวที่จ่ายก่อนนะครับแต่ พอหมดพลังงานของแผงนะครับไฟบ้านก็จะช่วยนะครับเพราะว่า แผงตีให้ประมาณแผ่นละ100นะครับ แต่การต้มน้ำของเรา600วัตต์นะครับ มันก็เลยต้องดึงไฟบ้านช่วยไป ประมาณ100กว่าวัตต์ประมาณ200กว่าวัตต์นะครับ ถ้า 1.4 1.3 นะครับก็200กว่าวัตต์ ทีนี้จะลองมาชาร์จนะครับรถไฟฟ้านะครับ ชาร์จรถไฟฟ้า ปล่อยกระแสชาร์จอยู่3แอมป์นะครับ3แอมป์ DC ก็ยังใช้งานได้นะครับ โวลต์ตกเหลือ360โวลต์นะครับ ทีนี้ลองเสียบหลอดไฟเข้าไปเพิ่มอีก100วัตต์นะครับ สองอย่างก็ประมาณ250วัตต์นะครับ ก็ยังจ่ายได้นะครับ โวลต์ตกเหลือ342วัตต์42โวลต์นะครับ โวลต์แผงก็ยังจ่ายได้อยู่นะครับ ทีนี้มาทดสอบงานใหญ่นะครับ ก็จะเป็นไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ มันจะหน่วงนะครับ มันจะเป็นบางทีนะครับถ้าเรากระชากแรงเกินไปมันจะหน่วงนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่จะมีการหน่วงอยู่สักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่ากำลังของอินพุตไม่พอนะครับ หรือ มันมีระบบ soft start ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่ากระชากไม่ได้นะครับ กระชากแล้วโวลต์ DC กระชากแล้วโวลต์ AC จะตกนะครับ ทีนี้ก็มาทดสอบงานเชื่อมนะครับ ทดสอบงานเชื่อม เชื่อมเหล็กนะครับ เนี่ยพอจะทดสอบแดดก็หายนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทดสอบกับตู้เชื่อมกันนะครับ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับ โวลต์นะครับ380โวลต์นะครับ โวลต์มันตกนะครับเพราะว่าพลังงานแผงมันจ่ายได้แค่104ประมาณ 300-400 วัตต์เองนะครับ ถ้าเราจะใช้งานเชื่อมจริงๆนะครับก็ต้องเป็น แผงประมาณ ถ้าแผงอมอฟัสนะครับ 16-20 กำลังดีเลยนะครับ ถ้าเป็นแผงธรรมดานะครับก็ประมาณ9แผ่น10แผ่นนะครับ ถ้าจะใช้งานเชื่อมจริงๆแนะนำให้ใช้แผง330นะครับ9ถึง10แผงนะครับ แล้วก็ร่วมกับไฟบ้านนะครับ ถ้าเรามีการไฟฟ้านะครับ ก็ใช้ร่วมกับไฟบ้านไปเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีการไฟฟ้านะครับ แนะนำให้ใช้ off grid นะ <laughs> จะดีไหม แนะนำให้ใช้ off grid หม้อแปลงจะดีไหมครับหรือยังไงหรือแล้วแต่คนชอบนะครับ พอเราทำชุดนี้เราก็ต้องมีชุด backup อีกนะครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ทำระบบสูบน้ำไฮโวลต์อยู่นะครับก็คือ สูบน้ำ380โวลต์นะครับ พวกไฮโวลต์พวกสูบน้ำไอเขาเรียกอะไรสูบน้ำ9แผง10แผงนะครับ พวกสูบน้ำ AC นะครับ แล้วอยากหาชุดที่เราไปใช้งานกลางวันนะครับก็ใช้เป็นชุด ไฮโวลต์ตัวนี้ได้เลยนะครับ บางคนนะครับทำไมไม่ใช้ DC ตรงนะครับ ก็ DC ตรงก็ดีนะครับแต่ข้อเสียนะครับก็คือใช้กับพวก อะไรมันอันตรายนะครับโวลต์มันเป็นโวลต์ DC มันอันตรายนะครับ อันตรายต่อสวิตช์อะไรอันตรายต่ออะไรของเรานะครับ แค่นี้ก็พอใช้ได้แล้วนะครับ 4,000 วัตต์นะครับ คงไม่ต้องบอกพีคนะครับว่าพีคกี่วัตต์นะครับ พอบอกกำลังวัตต์เยอะไปเดี๋ยวลูกค้าก็ตาวาวนะครับ พอไปแล้ววัตต์ไม่ถึงจริงๆแล้วก็มาด่าผมอีกใช่ไหมครับ บอก 4,000 วัตต์พีค 8,000 วัตต์พอไปไม่ถึง 8,000 วัตต์เลยช่างนะ ด่าเราอีกนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ราคาก็เดี๋ยวจะแจ้งไว้นะครับเดี๋ยวคำนวณราคาก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ